แรงงานไทยหนีภัยสงครามยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือโอดแบกหนี้เฉียดล้าน แรงงานไทยหนีภัยสงครามอิสราเอลยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือโอดแบกหนี้เฉียดล้านกู้สร้างบ้านซื้อรถส่งลูกเรียนวอนรัฐหางานประเทศปลอดภัยให้ วันที่ สิบแปด ตุลาคม หกสิบหก แรงงานไทยจากหลายอำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์ที่หนีภัยสงครามกลับจากอิสราเอลได้ทยอยเข้ายื่นคำร้องที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อขอรับเงินช่วยเหลือและสิทธิประโยชน์ต่างๆรวมถึงเงินสงเคราะห์จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ เบื้องต้นมีแรงงานเข้ามายื่นคำร้องแล้วห้ารายจากที่ทางภาครัฐช่วยเหลือให้เดินทางกลับภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วขณะนี้สิบห้ารายคาดว่าที่เหลืออาจจะอยู่ระหว่างพักผ่อนให้หายเหนื่อยและจัดหาเอกสารเพื่อมายื่นคำร้องในภายหลัง ทั้งนี้แรงงานที่มายื่นคำร้องนอกจากจะต้องการเงินช่วยเหลือแล้วยังอยากให้ทางภาครัฐช่วยจัดหาตำแหน่งงานว่างและส่งไปทำงานยังประเทศที่ปลอดภัยด้วยเพราะหลายคนยังต้องแบกรับภาระหนี้สินอีกหลายแสนหากทำงานในไทยค่าแรงคงไม่เพียงพอจะปลดหนี้ได้ก็จะกลายเป็นปัญหาในครอบครัว นางนิธิอรบุญญานุสิทธิ์จัดงานจังหวัดบุรีบุรีรัมย์ได้อธิบายระเบียบหลักเกณฑ์และสิทธิประโยชน์ต่างๆที่แรงงานควรจะได้รับกรณีที่จำเป็นต้องหนีภัยสงครามกลับภูมิลำเนาว่านอกจากจะมีเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลไทยตามสิทธิประโยชน์ต่างๆแล้วก็ยังจะมีเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลอิสราเอลด้วยส่วนแรงงานไทยรายไหนที่จ่ายค่าเครื่องบินกลับมาเองรัฐบาลก็มีนโยบายจะจ่ายคืนให้หากมีความประสงค์จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศทางกรมการจัดหางานก็พร้อมจัดหาตำแหน่งงานในต่างประเทศให้แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสมัครและคุณสมบัติของแรงงานแต่ละ คนว่าจะสามารถทำงานประเภทใดหรือประเทศไหนได้บ้าง ส่วนคนที่ไม่ต้องการกลับไปทำงานต่างประเทศแล้วก็จะจัดหาตำแหน่งงานว่างในไทยให้ จากข้อมูลจังหวัดบุรีรัมย์มีแรงงานเดินทางไปทำงานอิสราเอล หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนขณะนี้ได้รับการช่วยเหลือเดินทางกลับมาแล้ว สิบห้า คน ด้านนายสะพานทองซ่อนกลิ่นอายุ สี่สิบสี่ ปีแรงงานบุรีรัมย์บอกว่าดีใจที่ได้กลับมาเจอครอบครัวอย่างปลอดภัยแต่สิ่งที่อยากให้รัฐช่วยเหลือนอกจากเงินหรือสิทธิประโยชน์ต่างๆที่จะได้รับแล้วก็อยากให้ช่วยจัดหาตำแหน่งงานในต่างประเทศและให้รัฐช่วยจัดส่งไปทำงานนอนในประเทศที่ปลอดภัยเพราะถึงแม้จะทำงานที่อิสราเอลมาห้าปีสามเดือนก็ยังต้องแบกรับภาระหนี้สินที่กู้มาสร้างบ้านซื้อรถและส่งลูกเรียนอีกประมาณ แปดแสน บาทเพราะเชื่อว่าหากได้ไปทำงานต่างประเทศจะสามารถปลดหนี้ที่เหลือได้โดยไม่เป็นภาระให้กับครอบครัวแต่หากทำงานในไทย ยอซึ่งมีค่าแรงที่ต่ำกว่าก็ไม่รู้จะปลดหนี้ได้หรือไม่ จึงอยากให้รัฐช่วยเหลือด้วย